ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับมากันทางฝั่งของทางด้านประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยครับอย่างทางด้านคุณเนวิน ชิดชอบสั่งปรับปรุงสนามซ้อมเอเชียทันทีครับหลังเชียงรายมีปัญหาพื้นหญ้าไม่เรียบเลยครับ โดยอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่ทางด้านแฟนเพจลุงเนวินครับได้โพสต์อัปเดตเรื่องการปรับปรุงสนามซ้อมที่จังหวัดบุรีรัมย์หลังเชียงรายยูไนเต็ดแสดงความกังวลว่านักเตะจะเจ็บก่อนลงเล่นเอเชียแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง รอบเป็นกลุ่มพบกับคิตฉี เอส ซี เลยครับโดยก่อนหน้านี้ครับทางด้านคุณมิติติยไพรัตน์ประธานที่ปรึกษาสโมสรลีโอเชียงรายยูไนเต็ดได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าสนามฝึกซ้อมที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่อนข้างที่จะแย่ครับจนกังวลว่านักเตะจะเกิดอาการบาดเจ็บก่อนประเดิมสนามในศึกชิงแชมป์สโมสรเอเชีย สองพันยี่สิบสอง ครับ โดยอย่างไรก็ดีครับซึ่งล่าสุดกับทางด้านคุณเนวิน ชิดชอบครับประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรีบรับเรื่องและเข้ามาแก้ปัญหาทันทีครับโดยการให้เจ้าหน้าที่สนามเข้าไปปรับปรุงอีกด้วยซึ่งโพสต์อัปเดตความคืบหน้าผ่านทางด้านแฟนเพจลุงเนวินเลยครับว่ามีอะไรให้มาบอกลุงเจ้าหน้าที่ดูแลสนามปรับพื้นหญ้าสนามซ้อมของจังหวัดทางด้านบุรีรัมย์ซิตี้เพื่อนักฟุตบอลทุกทีมที่เข้ามาร่วมแข่งขัน เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกได้ซ้อมตามแผนและมีสมาธิกับการฝึกซ้อมการแข่งขันอย่างเต็มที่คนบุรีรัมย์ครับพร้อมที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีให้การดูแลและให้กำลังใจนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทีมทุกคนขอให้ทุกคนครับมีสมาธิกับเกมสิ่งใดไม่สะดวกติดขัดตรงไหนแจ้งได้ที่ลุงเนวินบุรีรัมย์ทำได้เลยครับและทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านลีโอเชียงรายยูไนเต็ดครับก็เตรียมประเดิมสนาม เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง รอบเป็นกลุ่มกลุ่ม จี ครับพบกับทางด้านคิด จี เอส ซี จากฮ่องกงในวันเสาร์ที่ สิบหก เมษายนเวลา สิบแปดนาฬิกาณสนามบุรีรัมย์ซิตี้เลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่สองครับมากันทางฝั่งของทางด้านฉลามชลกันเลยครับก่อนอื่นต้องยกเครดิตให้กับเว็บไซต์ของทางด้านบอลไทย ดอทคอม กันด้วยครับเมื่อได้ออกมาตีข่าวเลยครับว่าทางด้านฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ยังต้องลุ้นต่อสัญญาใหม่กับทางด้านเรนาโต้ เคลิชอยู่เลยครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับก็กำลังจะหมดสัญญากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและชลบุรี เอฟ ซี ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้อย่างเป็นทางการเลยครับสำหรับเรนาโต้ เคลิชโดยประกันหลังวัย สามสิบเอ็ด ปีเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาอาจจะมีภารกิจในการพิชิตแชมป์ลีกครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทัพฉลามชลหากว่าเขาชิงชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ได้สำเร็จนะครับโดยอย่างไรก็ตามครับมีรายงานว่าทางด้านฉลามชลครับก็อยากที่จะต่อสัญญากับทางด้านเรนาโต้ เคลิชออกไปอีกหนึ่งซีซั่นหลังเขาเข้ามาทำให้เกมรับของทีมแข็งแกร่งมากกว่าเดิมแต่ว่าต้องมีการพูดคุยกันเรื่องค่าเหนื่อยครั้งว่าจะสามารถต่อรองได้เพียงใดนะครับซึ่งอย่างไรก็ดีครับทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านชลบุรี เอฟ ซี ครับก็ต้องการเก็บอดีตกองหลังของทางด้านสโลวานลิเบเล่ครับยักษ์ใหญ่ในลีกสูงสุดของเช็กอย่างทางด้านเรนาโต้ เคลิชเอาไว้ เพราะมีแนวโน้มสูงมากๆว่าทางด้านจูเนียร์เอสตอร์เกมรับทีมชาติมาเลเซียกำลังจะกลับมาเล่นในลีกบ้านเกิดคำรบที่สองกับทางด้านยะโฮนารุมตักซินชิมาซิตี้แห่งแดนเสื้อเหลืองนะครับและถึงอย่างไรก็ตามครับนอกจากนี้ครับทางด้านเรนาโต้ เคลิชยังเข้ามาช่วยพัฒนาเกมรับคนไทยของนักเตะในทีมที่เข้ามาจากอะคาเดมี่ขึ้นมาสู่ชุดใหญ่เมื่อปี สองพันยี่สิบ ได้อย่างยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นทางด้านทรงชัยทองฉ่ำบุคลีแหลมดีฉัตรมงคลเลืองคณโรจน์ต่างก็ได้รับการเรียนรู้จนก้าวไปติดทีมชาติไทยชุดดูไบคัพ สองพันยี่สิบสอง ภายใต้การคุมทีมของโค้ชโย่งวรุษศรีมาคะเลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับผมไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าผมเอาประเด็นนี้มาเรียกยอดไลค์หรือยอดวิวอะไรต่างๆครับแต่ที่ผมเอามาครับเพราะมันเกิดขึ้นได้ ห้าสิบต่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับแต่ต้องกรองกันหนักๆหน่อยครับเมื่อทางด้านเว็บไซต์ของทางด้านบวกสิบตรงในเครดิตกันด้วยครับได้ออกมาตีข่าวเลยครับว่าทางด้านหนองบัวพิชญ เอฟซีเตรียมที่จะได้ตัวทางด้านลอสนาดุมบุญญาครับตัวแทนที่มาของทางด้านเฮมิลตันโซเรสที่จะย้ายไปการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับยังไงก็ตามครับมีรายงานว่าทางด้านหนองบัวพิชญ เอฟ ซีครับเตรียมที่จะคว้าตัวทางด้านลอสนาดุมบุญญามาจากทางด้านเชียงไฮ้เฉินหัวมาแทนที่ของทางด้านเฮมิลตันโซเรสที่มีข่าวลือว่าเตรียมจะย้ายไปการท่าเรือ เอฟ ซี เลยครับโดยสำหรับทางด้านดุบุญญาครับที่กำลังจะหมดสัญญากับทางด้านเชียงไฮ้เฉินหัวโดยที่ผ่านมาทำไปได้สามประตูจากการลงสนามทั้งหมดสิบนัดและล่าสุดครับทางด้านหนองบัวก็เตรียมที่จะเอาตัวของมาแทนที่เฮมิลตันที่เตรียมย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวไปอยู่กับการท่าเรือ เอฟ ซี หลังจบฤดูกาลนี้แหละครับโดยสำหรับทางด้านดุบุญญาครับเคยค้าแข้งในประเทศไทยมาแล้วหลายสโมสรครับทั้งทางด้าน พี ที ประจวบ เอฟ ซี และทางด้านตราด เอฟ ซี แหละครับและทางนี้ครับก็ยังได้รางวัลดาวซัลโวไทยลีกมาแล้วอีกด้วยแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่สี่ครับก่อนที่จะไปชมเกมในช่วงของเย็นวันนี้ครับมากันที่ทางด้านพิธิวัต สุขจิตธรรมกุลกันหน่อยครับกัปตันทีมของทางด้านกวางโซ่หมาไผ่ก็ได้ออกมาเปิดเผยก่อนเกมเอเชีย สองพันยี่สิบสอง นัดแรกที่ต้องดวลกับคิด จี เอส ซี ออกมายืนยันเลยครับว่าคู่แข่งเป็นทีมที่ดีและทีมตัวเองก็เตรียมตัวมาอย่างดีเช่นกันแหละครับ เรื่องไหนก็ตามครับกับความเคลื่อนไหวก่อนเกมในศึก เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง กลุ่ม J นัดเปิดสนามของลีโอเชียงราย ยุไนเต็ดตัวแทนจากสโมสรศึกไทยลีกที่ต้องลงฟาดแข่งกับคิด จี เอส ซี ล่าสุดในงานแถลงข่าวก่อนเกมครับทางด้านพิธิวัต สุขจิตธรรมกุลตัวแทนของทีมก็ได้ออกมากล่าวก่อนดวลกันในนัดนี้ครับเรื่องไหนก็ตามครับทางด้านกัปตันเต้ครับก็ได้ออกมายอมรับเลยครับก็รู้สึกตื่นเต้นที่มีโอกาสได้กลับมาลงเล่นในรายการนี้ครั้งเพราะว่านักฟุตบอลทุกคนมีความใฝ่ฝันที่จะเล่นรายการนี้ซึ่งทุกคนก็พร้อมรวมถึงตัวผมด้วยก็ตื่นเต้นที่จะได้ลงไปเล่นในเกมนี้อีกครั้งเลยครับโดยซึ่งอย่างไรก็ดีครับเราได้มาเล่นรอบเป็นกลุ่มสามปีติดก็เหมือนเราได้มาเจอกับทีมเก่งๆนักเตะเก่งๆในรายการนี้เหมือนได้มาพัฒนาตัวเองมีเป้าหมายในการเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้ สำหรับเกมนี้ครับผมคิดว่าเป็นเกมที่ยากคิดจีก็เป็นทีมที่ดีแต่เราก็เตรียมตัวมาดีเหมือนกันแหละครับและทั้งนี้ครับคิดว่าเกมนี้ลูกเกมน่าจะออกมาสนุกพวกเราจะทำให้เต็มที่ฝากถึงแฟนบอลชาวไทยและชาวเชียงรายช่วยเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับและทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทางด้าน เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง กลุ่ม J นัดแรกสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดจากไทยจะพบกับคิตฉี เอฟ ซี จากฮ่องกงในวันที่ สิบหก เมษายนช่วงเย็นวันนี้ครับเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่ห้าครับมาที่ประเด็นนี้กันหน่อยครับน่าสนใจอยู่เหมือนกันครับเมื่อทางด้านรองประธานฉลามชลได้ออกโรงหนุนทางด้านบิ๊กแชมป์ขึ้นเป็นผู้นำวงการบอลไทยในอนาคตแหละครับโดยสำหรับทางด้านคุณอรรณพ สิงโตทองครับรองประธานสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ครับได้ออกมาโพสต์หนุนทางด้านคุณกรวีรักษาการประธานบริษัทไทยลีกหลังจากเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ยาวถึงผู้ใหญ่ในวงการลูกหนังไทยเลยครับ โดยซึ่งอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านเดอะเซนหรือคุณอรรณพ สิงโตทองครับก็ได้ออกมาโพสต์ถึงบิ๊กแชมป์เลยครับว่าผมได้อ่านโพสต์ของคุณกรวีรักษาการประธานบริษัทไทยลีกเลยครับก็รู้สึกมีความหวังกับวงการฟุตบอลไทยในอนาคตแชมป์เป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงที่มีความรักความเข้าใจในกีฬาลูกหนังอีกทั้งยังมีความจริงใจและที่สำคัญมีวิสัยทัศน์มองการไกลในการพัฒนาฟุตบอลไทยอย่างแท้จริงผมในฐานะตัวแทนของสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ที่มีใจรักในกีฬาฟุตบอลขอสนับสนุนแชมป์ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำวงการเพื่อพัฒนาฟุตบอลไทยให้เจริญก้าวหน้าต่อไปอย่างยั่งยืนแหละครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ